อ๋อมันตีใก่กูเป็นตีชิงโอ้ยเ้ยสกอป่อเว้ยทำให้กูกดแลนโอ้ยกดไปดั วายนมแล้วนี่ตีตีตีต่างกูดีเฮ้ยไปกอล์ฟบ้าแม่งนี่ใต้แล้วเอาเรไปแล้วทาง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 ม้นไม้ตีไปแล้วตีก็หมด ตายก่อนไม่ได้ด้วยกูลัวได้เหโอ้ได้ปะกูใบให้ด้วยคิวมันได้ป่ะอ้อมป่าเลยิ this is now by now only make peace they keep. with the gods for death and for glory my path is clear it will be done make peace with your gods tread in lightly มันเป็นตัวอะไรมาวะเห็นไหมฉันเห็นนะวีเห,นนะห, A หรือแปบ๊บหรือพาราไซวีเฮอยู่ลนะ่าพาราไซแน่นอนตัเอาไซอ้าจะกูจะดีสแปกให้พาราไซด้วยทำยากเลยไอ้ยิงตรงแรงนะ ศัตรูหายไปดับหั่าขาไม่เหื่อเจอตัวีไก่ตัววดโกศัตรูหายไปเนี่ยชุดเดียวตายน่ะไหยไตปศัตรูหายไป ออมอ้อเลยออมอมเเขาเเข้าเข้มาที่เข้าไแล้วไปแล้วสวยเียบเดฟันบวกเลยเพือนกเลเติมเลือดมาผมไปให้น ไปแล้วตามตามพาราไซมัจะมาที่ไหนวะสัตรูหายไป ตายด้วยเฮียติดติงเลย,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 เลยมีไรโอ้ยทำไมอะไรทำไม,ไม,ไ,มไม่ทำอะถามไม่เถือ่อถามไม่เถือ่อมันจะพูด Reading lightly. War is upon you. Cowforn, yeah, is clear. This is war. One of your structures is under attack. Battle. Reading lightly. War is upon you. Is clear with the spirits of brotherhood, it will be done with the spirits of brotherhood. Yeah. Invisibility, my path is clear.

ชอบนะเก้าชอบตูมสัตว์รูหายไปน่าตกเตอร์น้ำหมาเต็าหมดเพื่อนเก้าซูมเอปเปาเลยเอปเปาเฮ้ยหลังเงหน้าหลังอ่ะ มาทุบาทุแบบเพิปีกปีกไลทสองไลทสองไลสองเฮ้ยค้างไม่เอาไม่เอาไม่ค้างตรงนี้ไม่เอานีาสายอะสายที่เกาล่าับิดนี่หว่าไม่มีเลยแกไม่มีเลยตอนนี้ก็ยังไม่มี หนึ่งหนึบงหนอ่งหนึ่งหนม่งหนึ่งานึ่งหน่ะโอึยตีไม่ไห้ลืมโนึ่งหนใบโห้เปงดนา่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหน่อนึ่งหน่งหนึนน่น With the spirits of brotherhood. Tread in lightly. It will be done for death and for glory. Isaiah yeah. Tamar. Make peace with your gods. Tread in lightly. โอ้ยมึงก็ตักเข้ามยจริงนะให้การขโมาทำไมเวลาคนเล่นกินเด็กมันไม่ดันใส่กำแพงด้วตัวคะฮะะทำไมคนเล่นกินเด็กมันไม่ชอบดันใส่กำแพง มันบางทีมันบักขึ้นไว้มันเคโดนดันไม่ค่อยดันตันอ่ะมันดันเล่นเอาดามเยออ่แล้วมันไม่ค่อยจลาเด้งหรอกเพื่อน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 อเห็นมารพม่เยอะเนี่ย The <laughs> path is clear. Don't. Like a... <laughs> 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 it will be done. It's a hit -tamer. It will be done. Trading lightly. It will be done. Tread <laughs> in lightly. <laughs> With the spirits of brotherhood, my path is clear. <laughs> One of your structures <laughs> is under attack.

mày thương hơn thương mày thương mày thương biết? có mày thương mày thương mày thương đã im mày thương mày thương mày

with the spirits of brotherhood My path is clear. Okay. Treading lightly. <coughs> the okay. be done. With the spirits of brotherhood. To battle. การวาเคนการซูมเากากันสกิลพลังไฟกันสกิลเปปอรกันสกิลมาตีกักนได้ทุกตัวอะไรขึ้น Patience my friend, like him. Good set him up the spirits of brother, yeah. yeah. don't have My path is clear. Patience my friend. Oh, let's see.